สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงเสกจะมาคืนค่าข้อมูลจากมือถือซัมซุงอีกเครื่องหนึ่งมาอีกเครื่องหนึ่งเนาะพอดีว่าคลิปนี้ผมขออัดเป็นหน้าจอกันแล้วกัน พอดีมือถือซัมซุงของลุงเสก A30 เนี่ยมันดับไปนะครับ ผมก็ลืมคืนค่าแบบที่หลาย ๆ คนเขาจะคืนค่าแบบนี้เนาะอ่ะผมให้ดูนะนี่เขาจะคืนค่าแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีมือถือซัมซุงอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเนาะสองเครื่องเราก็จะคืนค่าแบบนี้นะ แต่ของลุงเสกเนี่ยไอมือถือเครื่อง Samsung A30 มันพังมันกดอะไรไม่ได้ เปิดไม่ติดเนาะนะครับ ผมก็จะมาคืนค่าแบบนี้เลยนะครับ วิธีคืนค่าก็ง่าย ๆนะครับ อันเนี้ยให้ดูเนาะนี่นะครับ ตัวใหม่ของผมจะเป็น A22 ตัวเก่าจะเป็น A30 นะ ก็ทำยังไงนะครับทำยังไงเอ่ย ให้เราไปที่ setting นะ ก่อนที่จะไปนะครับ ให้ดูก่อนว่าลุงเสกไม่มีแอปอะไรเยอะแยะนะ นี่แค่นี้นะครับ ให้ดูก่อนว่าพอลุงเสกจะคืนค่ามันจะมีแอปเข้ามาไหมนะครับ จากของเก่ามาเนาะ พอเราเข้ามาที่ setting นะครับ ให้เรามาตรงนี้โปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับไอ้ที่เราเคย sync ไว้นะครับ นี่นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปเนาะ พอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้ซัมซุงอะไรนี่ Cloud นะครับ ก็ที่เขาเขียนว่า sync backup กู้คืนนะครับ นะครับ จิ้มเข้าไปก็ลองดูนะ ของใครเคย backup เคย sync ไว้นะครับ ทีนี้ก็มาตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ มันจะมีคำว่า backup ข้อมูล คืนค่าข้อมูลนะครับ เราเลือกคืนค่าข้อมูลเนาะ นี่นะครับ นี่ จะเห็นตรงนี้เห็นไหมเครื่องใหม่เป็น Samsung A22 เครื่องเก่าเป็น A30 นะครับ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับ มาที่ Samsung เนี่ย Backup นะครับ นี่นะครับ ให้เรามาเลือกว่า เอ๊ะ เราจะเลือกแอปไหนนะครับ นี่แอปตรงนี้มันมีแอปไหนที่เราไม่ต้องการนะครับ แอปนี่เห็นไหมของเก่าที่อยู่ในเครื่อง Samsung A30 เนาะนะครับ ผมก็จะเอาแอปที่มันอย่างนี้ที่ผมไม่ต้องการนะ นะครับ นี่นะครับ นี่ หลังจากที่เราเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราเลือกอะไรเรียบร้อยเราก็กดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็คืนค่าเลยนะครับ โชะเข้าไป ติดตั้งนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ นี่ ตอนนี้ข้อมูลกำลังได้อยู่2%เนาะนะครับ นี่กำลังคืนค่าข้อมูลอยู่4% 5%เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดเนาะ ผมจะขอตัดไปช่วงที่มันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังได้ 56%นะครับ ไปได้ครึ่งทางแล้วเนาะ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับ พยายามทำให้สั้นที่สุดเนาะเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมเขาบอกว่ากู้คืนข้อมูลทั้งหมดไปยังโทรศัพท์คุณแล้วเนาะ ก็มีการบันทึกการโทรข้อความรายชื่อที่อยู่ในโทรศัพท์นาฬิกาการตั้งค่าหน้าจอหลักแอปนะครับ เอกสารนะครับ แล้วก็เพลงเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปเรียบร้อยปุ๊บนะครับ นี่เขาก็บอกว่า เพิ่มพื้นที่ใน Samsung Cloud หรือไม่นะครับ อันนี้ผมจะไว้ภายหลังเนาะนะครับ ก็กดออกเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้รูปภาพหน้าจอของผมเนี่ยเป็นรูปพ่อกับแม่ตอนนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับ แอปเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยนี่นะครับ ให้ดูเนาะนี่นะครับ นี่คือมันเป็นแอปมาจาก Samsung A30 ก็เห็นไหมมาทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Messenger KineMaster InShot นะครับแล้วก็ YouTube Studio นะเนี่ยนะครับแอป Line Lite เนี่ยนะครับ มาเยอะแยะเลยเนาะเนี่ยเพียบเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเป๋าตังเห็นไหมนาฬิกานี่เห็นไหมมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับบางอย่างมันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาได้หรือเปล่าเนาะอย่างพวกแอปรูปภาพนะ พวกรูปภาพ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกไว้ใต้โพสต์กันแล้วกันเนาะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ